ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กครับ แมงดาครึ่งตัว ตอนนี้ต้องวิ่งวิ่งยำแล้วครับตอนนี้ครับ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะชำนาญการพิเศษนะ
นา นาแล้วที่นั่งคอยตรงนู้นคุณอะไรช่วยบอกแม่ ร้านพี่อ้อยอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่ๆนี่อาจจะทำไม่ได้แบบนี้นะครับ
น่ะน่าเนี่ยคุณอีทหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวคุณลุงแล้วไปคุณอีท
ครับ
คุณโจเข้าใจหนูไหมว่าหนูต้องต้องคึกคืนเพราะอะไรไหมหนูไปนัดเวลาเปียะแล้วพี่
ต้องเป๊ะ อ่า
อ่าบินเหมือนบินคุณแหววเนี่ยนัดเวลาไว้เปียะเรา เราไปผิดพลาดเวลาไม่ได้พอเราผิดพลาดเรื่องเวลาความน่าเชื่อถือของเรามันก็ไม่มี
ครับ
แล้วบางทีเผื่อพี่เขามีธุระเขาต้องไปรับไปเอาของอะไรต่ออีกหลายที่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
น่าน่าช่วยบอกแม่มาแม่จะให้หนาคิดตังค์ บ้านคุณรัฐ น่าน่าก็ไม่ใช่ลูกของคุณแม่ อันที่หิ้วลูกคุยมากับคุณแม่ก่อน
อันนี้ก็โต๊ะเดิมใช่ไหมครับ
นั่นแหละค่ะนะ
อ่าเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟ
อย่า
อื้อหือ
แมงดาครึ่งตัว โจเสิร์ฟเหรอ
มา
ได้ได้ได้ หนูซื้อมาเอาใจลูกค้าอะไร ไป ขอบพระคุณนะคะคุณโจนะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
น้อยหน่าดูเด็กเสิร์ฟ
<laughs>
เหลือโคกเดียวแล้วคุณลุง
ยำแมงดาครึ่งตัวจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ้าวของนั่นหมดแล้ว
โอ้โหสั่งกันเพียบเลยนะฮะ
ของหมดแล้วค่ะสี่ร้อยอ่ะ
<laughs> อ๋อ เม
ของบ้านนี้อีกแหละ
เมนูเดียวสี่ร้อยโอ้โหชุดใหญ่
อ่าฮะ
ต้องใช้จานขนาดไหนเนี่ย
อ่ากลมสิคะ
อ๋อ จานกลม
แบบของคุณต่อนครปฐมอะนะคะ
อ่า จัดไป
เออดีอะสอง เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวให้แม่เสิร์ฟตรงนี้เสร็จก่อนแล้วพอทำคุณลุงแล้วค่อยบอกแม่
ทำไปทะเลาะกันไปบ้างอะไรกันไปบ้างอย่างนี้แหละครับ <laughs> มันต้องชัดเจนนะเจ๊เล็กเขาบอกว่า
ไม่
เพราะว่า
เพราะคนเราอะนะคะทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจกันไม่ได้ทะเลาะเพื่อตีกัน
ใช่ ไม่ปกติก็เป็นการพูดคุยอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่า
ไม่เราต้องสายโหดเพื่อความชัดเจน
เพื่อความชัดเจน อ่าเราจะได้เป๊ะๆแล้วก็ไม่ผิดพลาด
เหมือนเวลาเราเจอคุณโจเราเรียกสวัสดีไม่ได้ยินเราก็บอกสวัสดีค่ะคุณโจ นะเราก็บอก
<laughs> เบิร์ดกระโหลกอีกทีนึง
<laughs> ทำเป็นหูตึง
<laughs>
มาลุยต่อ มันต้องทำงานสติมาปัญญาเกิดนะคุณ นะ แฟนคลับก็ต้องเข้าใจเจ๊เล็กนะคะ
ครับ อุ้ย อันนี้จะขั้นเทพออกได้เลยนะ
มาลูกต้องดูซ้ายดูขวา เพื่อแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหักข้างนะ เราไม่ค่อยอะไรหรอกเราก็กลัวคนมาเหมาเราเหมือนกันนะคะ
ครับ
ยาวยาวเลยค่ะ คุณโจเกิดได้ภาพเด็กหมดถอยหลังไปกับหงายท้อง
<laughs> ตอนนี้ใกล้หมดเวลารถแล้วนะครับ ต่อไปก็เขาจะเข้าได้เป็นเวลานะครับ ถ้าเกิด ร้านค้าเต็มแล้วเนี่ย ก็คือไม่สามารถนำรถเข้ามาได้นะ อันนี้เป็นรถพ่อค้าแม่ค้าเองนะครับ นี่ดู สี่ร้อยจานนี้
น่า น่าเอ้ยเดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟแล้วนะลูกนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมี ในนี้มีแซลมอนนะคะคุณโจ
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยถาดเนี้ยสี่ร้อยนะ
ถ่ายผมไปเสิร์ฟเอง
ได้ได้
แวบอู้ยช่ำๆ เมนูนี้
ถูกใจไหม
ฉ่ำมาก
เสร็จแล้วอะ
มา ผมว่าคุ้มเลยเนี่ยสี่ร้อยเนี่ย
ถูกขายของ
สุดๆอ่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
โอ้ครับครับนี่ฮะไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
ไม่น่า
ได้หกล้มนะฮะ
แฟนคุณลุงแล้วก็ค่อยมาคุยกับแม่
เอาไปเสิร์ฟนะครับ ถ่ายไปด้วยเสิร์ฟไปด้วยนะฮะ <laughs> อ้าวกินกันหมดไหมเนี่ย <laughs> จะกิน
คุณคุณโจดูประจำเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ เอฟ ซี นะฮะ เอ๊ะ เราไม่ไปแล้วจ้า ไม่ไปแล้วจ้า อ่าน้าหน้าตามมานะฮะ
อืม ไหนสามสิบพอ อ่าสามสิบแล้วไอเนี้ยน้อยนา คุณการ์ตูนอยู่ที่ใดเอาตัวมาได้ไหมคุยรสชาติ เอาได้มาเลยเอาตัวมาแล้วก็เดี๋ยวบอกคุณอีทว่าเดี๋ยวจะเสียบต่อให้แล้วนะ บอกคุณอีทว่าไม่เกินอีกยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะเอาใจนะคะ
โอ้โห คือยังไงมันต้องมันต้องรอจริงๆนะมันไม่สามารถทำได้ครั้งเดียวแบบพร้อมกันได้เนาะ
รอรอคุณ คุณก็
ต่างคนต่างเมนูนะมันมันคนละเมนูกันอ่ะ
ใช่ แต่อ่าก็คล้ายๆผัดผัดคนละครกกับผัดคนละกระทะอ่ะ
อืมใช่ใช่
อ่าบางทีคุณมาทั้งหมดไหมคะบังคับให้คุณทานผัดกะเพราทั้งหมดสิบท่านคุณจะไปอุดหนุนเหรอคะ
ใช
อี่กคนก็ต้องอยากผัดไทยผัดอะไรผัดยังไงอ่า
อ่าหลากหลายหลากหลายเพราะฉะนั้นจะเป็นต้องรอนะครับนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่
นี่ขนาดบัตรเร่งที่สุดแล้วนะครับ
อ่านี่เสร็จแล้วปะ อันนี้ให้คุณลุงไปคุณลุงคะขอบพระคุณนะคะ คุณการ์ตูนมาเจ๊เล็กจะรับเงินคุณการ์ตูนต่อ <laughs> เออ โอ้โหคุณโจโดน
ไข่แมงดา
อือหือแล้วเราไม่ขี้เหนียวเนี่ย ลุยนะ
เอาเลยครับ
เออใครจะเปิดเพลงเปิดไปเลยใช่ไหมผมไม่สนละ
เปิดไปเลยเปิดไปเลย เดี๋ยวเราพูดกบเกลื่อนเอา
อือโอ้โหโดน ไอ้นาดูจานแล้ว
น้ำนาอยู่ไหนเอ่ยโอ้โน
เนี่ยอื้อหือ นาลูกจ๋าดูจานเสิร์ฟยัง คุณโจมาแล้ว
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งตัวหรือครึ่งตัว
เออสามไข่
สามไข่
สามไข่แค่สามร้อย
สามไข่สามร้อย
อ่ะฮะ
ไข่ละร้อย
จ้ะ
เป็นชุดแรกเป็นชุดแรก จานช้อนพร้อมแล้ว
เรียบร้อยอาวุธครบมือ
โอเค เนี่ยมันต้องประดิษฐ์ประดอยเนาะใช้โน่นนิดนี่หน่อย
เนี่ย ไม่มันใช้แล้วมันรีบจับเนี่ยมันวันนี้มันหั่นของไม่ทันคุณโจก็รู้อยู่
โอ้ขนาดเตรียมของตั้งแต่เช้านะ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กคุณโจ
ไม่ใช่เรื่องเล็กอาชีพแม่ค้านี่ผมเห็นแล้วโอ้โห
และยิ่งมันเป็นความที่เราจะคงคุณภาพไว้เนี่ยนะ
ใช
ไม่ใช่เรื่องเล็ก
่
อืมลุยนะมานี่มานี่ ไปนะ
ครับ
โอ้โหโดน
สามไข่
อือหือ
สามไข่สามไข่
เดี๋ยวนะ
นี่
เดี๋ยวยังไม่เสร็จคุณโจอยู่อย่างนี้ละหนึ่งไข่อะมันมันมีเศษมันให้ลูกค้าไปหมดเลย
อันนี้หนึ่งไข่
นะ
สองไข่ เขาจะกินกันหมดไหมนั่นอ่ะโอ้โต๊ะใหม่โต๊ะใหม่โต๊ะนู้นจบแล้วใช่ไหม
โต๊ะใหม่ จ้า
สองไข่สามไข่
เนี่ย
โอ้โหล่วงล่วง สามไข่
เนี่ยมันให้ไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนะ
อืม อ้าวอ้าวอ้าว
เนี่ยสามร้อยบาทคุณโจ
อืม ไม่นานเหนื่อยมา
ไปอีกป่ะ ใครไปเสิร์ฟ
มาผมเอง
เหรอ เออ
รับประกันไม่ร่วง
ถ้าล่วงเดี๋ยวก็ค่อยเคลียร์กัน
นอกจากห้อง ค่อยเคลียร์กัน
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ
โอ้โหครับครับ อ่ะโต๊ะใหม่นะด้านนี้นะ
จ้า
สามไข่ครับ สวัสดีครับของที่สั่งได้แล้วครับโต๊ะไหนครับ สามไข่
อ๋อตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อคนละคนละโต๊ะกับเจ้านู้นใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อคนละโต๊ะกัน
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
พี่โทรมาหาน้องน้อยหน้าเมื่อกี้ แต่ว่ายังไม่ได้สั่งไว้ ใช่ก็น้องน้อยหน้าบอกหกโมงเลยพี่ค่อยสั่งเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาแล้วพี่สั่ง
<laughs> อ่านั่นค่ะ ได้ได้ได้หรือว่าจะสั่งไว้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อของ อ่าเผื่อของถึงไม่ถึงแต่ว่าหรือจะมาสั่งหกโมงก็ได้
เดี๋ยวสั่งไว้เลย
ได้นะคะนะ
สั่งไว้เขียนเบอร์โทรไว้โอเค
วันนี้มีแมงดาใช่ไหม
มีลูกนะแต่ของทุกอย่างพยายามเน้นว่าให้สั่งไว้เลยลูกเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวลูก ไม่ได้ทานง่าย
เอายำรวมละกัน
ค่ะลูกบอกน้องนะลูก
เอา แมงดาจะใส่แมงดาก้ามปู
กล้ามปูหมด
หมดเอากุ้งก็ได้กุ้งกุ้งสุก
ใช่ค่ะ อ่ากุ้งสุกไม่แน่ใจว่ามีเปล่า นะหนูหนู
มีอะไรไหม
แต่มีโอกาสถึงแต่หนูจะต้องแจงให้ฟังก่อนนะคะ
อ่าได้
เราเราไม่มีอะไร
เอาอะไร
กินซีฟู้ดคุณโจ
ไข่ปู
อ๋อของโต๊ะไหนครับ
ไข่ปู
โต๊ะนั้นแหละที่เสิร์ฟเมื่อกี้สามไข่อ่ะ
มาเขามาคนเดียว
ไข่ไข่ปูไม่รู้ถึงเปล่าจริงนะคะ แน่หนูนั่นแหละแต่ว่าอย่างอื่นถ้าเอ่ยมาหนูยังรู้อีกนะ อ่า เดี๋ยวนะหนูอยากเอาใจนะเชื่อหนูเถอะค่ะนะ นาถาดใหญ่มาอีกสิลูกจัดถาดอ่าทะเลสุกอ่ะ
ถาดใหญ่ถาดใหญ่ ไม่น่าเหนื่อยไหมครับวันนี้สัมภาษณ์หน่อยดิโอ้สุดๆ <laughs> นี่ยืนถ่ายกันนี่หลายคลิปเลยเนี่ยวันเดียวเนี่ยครับ
นะมาเถอะหนูไม่ใช่อะไรหรอก
อ่าดูกันยาวๆนะเพราะว่าเป็นเมนูที่ว่าออกแบบรัวๆนะฮะ
เพราะหนูรับผิด ก็เหมือนหนูรับปากข้างหน้าไว้ใช่ไหมคะนะ
คิดว่าใครที่ชอบดู เมนูแปลกๆใหม่ๆเมนูใหญ่ๆนะฮะมาวันนี้ครับจัดเต็มนะครับสำหรับร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก ส้มตำยำสามครกอ่าวประจวบนะฮะ กับช่อง SunitJo Travel YouTube ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะฮะกรุณากดติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะ ให้ช่องด้วยนะครับ อันนี้อันนี้คือเมนูเอ่อ
ทะเลสุกคุณโจ
ทะเลสุกนะครับ
จ้ะ อ่ามาพูดมาฮะ
ถ้าเป็นราคาก็คือ
แม่รู้แม่รู้น้อยนาจะพูดอะไรพูดมาเร็ว
ทะเลสุก
ปูม้าหมึก แม่รู้ทุกอย่าง ปูม้าหมึกไข่หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ที่แน่นอนถามราคาบ่อยๆนี่คือเพื่อความชัดเจนแต่บางทีเพราะราคามันบางทีมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปได้ตามตามของนะฮะของเล็กของใหญ่อะไรนี้ฮะก็ต้องถาม
ก็หมึกไข่ร้อยยี่นะแคลก็
เจ๊เล็กนะฮะนั่นนาน้องนั่นนาก็ต้องถามเจ๊เล็กนะว่า
ร้อยเก้าสิบน้อยนา
ราคาเท่าไหร่นะนะครับ
กุ้งสดหมึกไข่
กุ้งสด ก็นะ หมึกไข่นะตั้งไว้ร้อยยี่กุ้งสดจะคิดไปห้า อ่าเป็นร้อยเจ็ด นะ อ่าเดี๋ยวจะเอาหก
ทะเลสุกทะเลสุก
ใช่ค่ะ
ปูม้ากับก้ามปูหมึกไข่
ใช่ลูก อืม
หมดแล้วเดี๋ยวมีที่เหลือนะเขียนไปแล้ว
นานาดูแลเลยนะ แม่เนี่ยนะต้องคนดีแม่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีเท่าไหร่แม่ต้องเป็นคนบ้าลูก
<laughs>
ถึงจะได้ได้ทำอะไรได้หลายอย่างคุณโจต้องเข้าใจหนูแล้วนะ
อ๋อ ครับ สรุปว่าไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่คนดีเป็นคนบ้านะคะ
คนบ้า <laughs> โอ้โห ดูกุ้งซะก่อน
เซตนี้สองร้อย
อ๋อสองร้อยเอง
โอ้สองร้อยนี่โดนที่สุดละ
โอ้ถ่ายถาดใหญ่ด้วย มาจะเสิร์ฟเอง
มา พี่จ๋าลูกส่งลูกเดินถือน้ำจิ้มไปให้คุณพี่โจ
อ่า
นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่โจไม่เสิร์ฟให้จะหนาว
เสิร์ฟได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เดี๋ยวจะไปคู่น้ำจิ้ม
จิ้มไปทีหลังหรือวางใส่กันได้ไหม น่าเกลียดไหมอ่านั่นแหละ
ไม่น่าเกลียด
ได้อยู่ โอ้มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะ ดึงดึงขนออก <laughs> โจขอบพระคุณค่ะ
ว้าว อ่านะครับ โต๊ะเดิมนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เนี่ยพี่ผู้ชายอะไรค่ะ
ครับ
น้อยหนาลูกฟังแม่นะ
อ่ามาลุ้นกันว่าจะกินหมดหรือเปล่านะฮะ ที่สั่งมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
กินหมดไหมครับเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
กี่คนนะ
มาคนเดียวครับ
คนเดียวด้วยอ่าจัดไป <laughs> ยอดครับ
ไม่หมดเดี๋ยวห่อครับ
ให้หมดนะห่อได้เนาะ
ครับ
ครับ
รับออเดอร์อยู่ยาวเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ประมาณหกโมงครึ่งค่ะพี่
อืม น้อยนา
แม่ฟังนะก่อนก็ฟังแน่นอน แซลมอนกุ้งสด
เจ้าเดียวเหรอ
อันนั้นที่ว่าหิ้วไปอยุธยา
อ๋อสองพันกว่า
แล้วก็ที่ทานมาแปดร้อยก็โอนเงินมาแล้วอะ
วันนี้ อ่า วันนี้เจอแต่เมนูใหญ่ๆนะฮะ
จ้ะแต่ของยังมีลูกนะ โอ้
ส่วนใหญ่ก็มาแล้วก็ต้องออกกลับไปเพราะว่า <laughs> เจอคิวหกโมงครึ่งนะตอนนี้
ค่ะแล้วแล้วใครอยากเข้าใจว่าเจ๊เล็กเนี่ยนะ เอาที่โทรหมดไม่ยอมสลับหน้าร้านไม่ใช่นะคะ
อ่า
เจ๊เล็กนะเอาใจถึงที่สุดนี่หน้าร้านก็มีนะคะแล้วก็ทั้งขาจรค่ะประจำ
ใช่ สลับกันไป
ยิ่งขาประจำมาเจ๊เล็กจะบอกคุณให้นะคะ
ครับ
ขาประจำเจ๊เล็กจะทราบดีเลยค่ะว่าจะได้ทานวันไหน
อืม
ถ้าจะทานนึกคึ้มๆอยากต้องทานวันนี้ต้องโทรมาแต่หัววัน
ครับ
นะ
ถ้าไม่มีเบอร์โทรเขา search เข้าไปได้ที่
ค่ะ SunitJo Travel
SunitJo Travel YouTube ครับ
โจเนี่ย
ครับ
ผลไม้รวมสี่สิบบาท
อ๋อนี่เมนูของถูกก็ยังมี
นะถึงจะสี่สิบก็
สี่สิบบาทโชว์
ไม่ขี้เหร่
อ่า
นะหรือขี้เหร่ก็ไม่รู้คนทำ
<laughs>
<laughs> น้อยหน่าไปนะ
โต๊ะไหนอ่ะโต๊ะไหน
เจ้าเดียวกัน
โอ้โหนี่เขาตั้งใจมากินจริงๆนะ
อ่า ตั้งใจค่ะ อันนี้คือ หนูจะบอกให้นะคะ ร้านหนูไม่ได้มีบุคคลที่ว่าไม่ได้รักแบบของหนูน่ะ จะเป็นทรง เอฟ ซี รักมั่นคง
อืม
ตั้งใจนั่งมาเพื่อกิน กินแล้วก็ตั้งใจนั่งกลับ
อืม
จริง
มาโดยตรงเลยเนาะ
ๆ คุณคิดอย่างนี้สิคะถ้าคุณเป็น
ครับ
เอฟ ซี เจ๊เล็กหรือไม่ใช่ เอฟ ซี ถ้าคุณเดินทางกลับเนี่ย เจ๊เล็กพูดคำเดียวเลยค่ะ
อืม
คุณไม่ต้องไปหาน้ำแข็งที่ไหน เดี๋ยวเจ๊เล็กดูแลน้ำแข็งให้ คุณโจก็สบายใจใช่ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยเหมือนอันนี้ร้อยเดียวน่ะ เดี๋ยวจะน้ำแข็งแยกให้พอเป็นปลาร้าเนี่ยเจ๊เล็กจะแยกเนื้อ
อืม
ยิ่งเดินทางมันยิ่งเค็มนะคุณโจ
ครับ
เนี่ยทะเลสุก
แต่แต่คนทำไม่เค็มนะฮะ
ไม่เค็มละค่ะอ๋อ
<laughs>
วันนี้ว่าจะให้แมงดาไปกินทั้งห้าตัวเลยไม่ให้อะ
ไม่ให้เลยอดเลย <laughs> ไม่น่าปากพาจนเลย
ชาวบ้านเล็กปากดี
<laughs> ปากดี
<laughs> นะ ใครเป็นแฟนคลับที่ว่าชอบเห็นเจ๊เล็กกับคุณโจบู๊กัน
อ๋อ ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะวางหมัดวางมวยอะไรนะคะ
<laughs>
คุณโจเชื่อไหมแกะหอยแครงแกะไม่ทันอ่ะ
อันนี้แยก จริงเหรอ
โอ้โหจะบ้าตาย
เขาใครมีมีแบบรับแกะหอยแครงเหรอ
ไม่หรอกเราเอาแค่ไหนมันแค่นั้นแหละ
ที่ร้าน อืม
เชื่อเถอะบ้า
<laughs>
ทำงาน
วิ่งรอบร้านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
บางบางท่านเดินมาถามว่าเจ๊เล็กมีแฟนยังบอกอ๋อมีสามีสองคนค่ะ
<laughs>
เออหนูถามว่าทำไมเหรอคะเขาบอกจะว่าจะเอาไปเป็นคนรับใช้ฝาบ้านเขาบอกงี้
อ่านี่ครับ
หนูบอกว่าถ้าได้ไปเดี๋ยวมันถูเถอหลังคาเลี่ยมแล้วนะคะมันบ้า
อ่าครับ
มาเสร็จแล้วลูกค่ะเจ้านี้คุณโจเดี๋ยวมีเจ้าใหญ่อีกเดี๋ยวจะดูให้
อ๋อครับครับ
มีทานที่นี่มีอีกนะ
ครับ